samsung สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมพดุงพรหมจันทร์นะครับ ประจำร้านไทยพาณิชย์วิดีโอสาขาอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ติดตั้งทีวีนะครับ กรณีที่ลูกค้านะครับ รับทีวีกลับบ้านเองนะครับ วันนี้ผมจะมาติดแนะนำวิธีการติดตั้งของสมาร์ททีวีนะครับ สมาร์ททีวีอ่าง่ายๆนะครับ ลูกค้าพอพอตั้งขาเชื่อมต่ออะไรเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าหยิบรีโมทขึ้นมานะครับ รีโมทของ samsung นะครับ มันก็จะมีปุ่มตัวตัวตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนบนนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่ครับ ก็มีปุ่มตรงกลางคือตัวตัว enter นะครับ ง่ายๆนะครับ พอเราเปิดทีวีขึ้นมาใหม่ๆนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเปิดให้ ปึ๊บนะครับ ง่ายๆนะครับทำตามได้เลยนะครับ ลูกค้า ก็จำแค่ตัวปุ่มแค่นี้แหละครับ ง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ เขาพอขึ้นมาอย่างนี้เรากดตัวตัวกลางเลยครับเขาเรียก enter ตรงกลางนะครับ อ่ากดตรงกลางเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เรา ใส่นะครับเอเชียยุโรปอ่าเราเอเชียยุโรปอยู่แล้วเราก็กด enter เข้าไปนะครับอ่า อ่าอันนี้กรณีที่เรายังไม่ได้ต่ออะไรไว้มันก็จะขึ้นแบบนี้เป็นแท็บ แท็บสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็กด คำว่าถัดไปเลยครับ ถัดไปนะครับ แล้วกดคำว่าใช่นะครับ คือคือถัดไปจากตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นสมาร์ททีวีมันจะถามหาตัวเราเตอร์ที่บ้านนะครับเราเตอร์ที่บ้านเราชื่ออะไรนะครับ สมมุติของผมเป็นชื่อ samsung สองจุดสี่ ก็ใส่ enter นะครับ สองจุดสี่ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ แล้วก็จะถามหาตัว รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ใส่เลยครับ กดกดเลขได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเลขก็กดเลขได้เลย กดตามเลขเลย เสร็จแล้วลูกค้าก็เลื่อนเลื่อนไปตรงคำว่าเสร็จนะครับ เสร็จปุ๊บกด enter เข้าไปนะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้ว มันก็จะติ๊กคำว่าถูกเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็จะเด้งไปที่หน้า ยอมรับทั้งหมดนะครับ การติดตั้งของ samsung นะครับ ก็กด enter นะครับ แล้วก็จะติ๊กแล้วกดตกลงอีกทีนะครับ อันนี้คือการขั้นตอนการการลงง่ายๆนะครับอ่าส่วนหน้านี้ หน้านี้ก็คือเข้าบัญชีของ samsung นะครับ จริงๆ ถ้าลูกค้าอยากเข้าเข้าไม่อยากเข้าก็ก็ผ่านไปได้เลย กดกดกดข้ามผ่านไปได้เลย กดเลื่อนขวาผ่านไปได้เลยครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะผ่านหน้านี้ไปนะครับ อ่าอันนี้ติดตั้ง Wi-Fi เสร็จแล้วกด ถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้คือง่ายๆแล้วครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาคำว่าเสร็จนะครับ นะครับ แล้วก็ใช่ นะครับ แล้วก็ทีวีเริ่มดูได้เลยนะครับ ก็กด enter ดูได้เลยนะครับปึ๊บ อันนี้ก็จะมีช่องของเกาหลีให้นะครับ ถ้าเป็นของ Smart ที วี อ่าส่วนแอปพวกนี้นะครับมันจะติดตั้งอัตโนมัติให้เรานะครับ ถ้าเราเชื่อม Wi-Fi มันติดตั้งอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้งานนะครับ จริงๆ ถ้าเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตหรือการใช้งานแบบไหนอะนะครับ เรากดที่คำว่า Home Home อยู่ตรงประมาณนี้ มันจะมีรูปบ้านนะครับ หรือว่ากดคำว่า Source นะครับ ก็กดปุ๊บเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วลูกค้าจะต่ออะไรเข้าไปนะครับ กดคำว่า Source เลยครับ มันก็จะมาเด้ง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 มาที่ เอ วี หรือ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ที่เราใช้งานของสัญญาณอะไรนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าก็สามารถลงมาเล่นตัว YouTube อะไรได้ปกติอ่า มันจะทำการติดตั้งประมาณไม่เกินไม่เกิน สอง นาทีนะครับ ก็เสร็จละ ง่ายๆนะครับ จาก Samsung YouTube อะไรก็เข้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรมากมายนะครับ แค่รู้ปุ่มตัวนี้ สอง อัน สาม อันแค่นี้นะครับ อันนี้กรณีที่ลูกค้า ใช้งานติดตั้งยากนะครับ ติดตั้งบางทีลูกค้าโทรมาถามบ่อยๆครับอันนี้ผมก็จะได้ทำคลิปแนะนำให้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจอะไรนะครับ หรืออยากสอบถามอะไรก็โทรมาที่ร้านไทยมาร์ทของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวของเราจะติดจะส่งช่างไปบริการให้ท่านถึงบ้านนะครับ โอเคนะครับ samsung มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ